สบายดีทุกคน พามาเบิ่งหมากฟักหมากแฟง เอาไว้แกงใส่ไก่ ปลูกไว้อยู่ในสวนนี่แหละ ความจริงกับท่านแม่ละปลูกไว้ นี่น้อยๆ ก็มีพี่น้อง กำลังน้อย น้อยๆ น้อยๆ ก็มี เห็นบ่นี่ ลายตาจักหน่อยเด้อ นี่สองลูกนี่ เห็นบ่ สองลูกนี้ เครือเดียว สองเครือหนึ่งมั้งนี่ ตอนนั้น ตอนที่ข่อยมาเสียหญ้า ปลูกไว้อยู่ในสวนยางนี่แหละพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็ดีดีเด้ ย่างนำก้นไปไสก็ไปนำ นี่หมากฟัก หมากฟัก หมากฟัก ไว้แกงใส่ไก่ เอาไว้แกงใส่ไก่พี่น้อง เบิ่ง หลายอยู่เด้ แต่ว่าข่อยถ่ายให้ซุเจ้าเบิ่งเครือเดียว ข่อยสิเมือเฮือนแล้ว ข่อยสิเมือเฮือนแล้วพี่น้อง เครือบักอันนั้นนะ เครือหมากอึพี่น้อง เครือหมากอึ หรือเครือฟักทอง โอ้ย ป้าสิพามาเบิ่งเครือนี่ เครือนี่ก็หลายอยู่เด้พี่น้อง เครือนี่ก็หลายลูกอยู่เด้ มันมีอยู่สองอุ่มหนึ่งดอกอยู่ในสวนข่อยนี่ เบิ่งดินมันหล่มคักไหม เบิ่งฮอยเพิ่นอันย่าง มันเป็นดินใหม่เด้พี่น้อง เพราะว่าข่อยหากันบุกเบิกปีที่แล้ว แล้วก็ลงยางพาราเลย นี่ อันนี้ก็มีสองลูกแล้ว เครือนี่ไหม อุ่มนี่ อุ่มนี่มีสองลูก สามลูกนี่ สามลูกนี่แล้วก็ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง สี่ลูกทางกลางนั่น สี่ลูกแล้ว สี่ลูก ห้าลูกนี่พี่น้อง นี่ ห้าลูกนี่ นี่ ห้าลูกแล้วจ้า ห้าลูก หกลูกนี่ นี่ เจ็ด เจ็ดอันนี้ แต่อันนี้คือแก่แล้วล่ะ ใกล้สิเอาไปแกงได้แล้วพี่น้อง แกงได้แล้วนะ แปด เก้า 10 11 12 13 ลูก 14 15 15 ลูกพี่น้อง มี 15 ลูกแค่นั้นบ่ เบิ่งเครือนี่มี 15 ลูกพี่น้อง นี่ เครือนี่เด้ เครือนี้มี 15 ลูกนะจ๊ะ เครือนี่มี 15 ลูก น้องพามาเบิ่งอุ้มน้อยนี่มันสิมีบ่นี่ อุ้มน้อยๆ นี่ อันนี้มันเป็น บ่มีดอกพี่น้อง ไม่มีนะจ๊ะ อันนี้ไม่มีจ้ะ ว่าเบิ่งเครือบักอือเครือนี่แหม ข้อยเสียหญ้า เขาว่าสิเสียแล้วถิ่ม เบิ่งแล้วก็ออกลูกอยู่เด้พี่น้อง นี่ สองลูก สองลูกแล้วก็สามลูก ขี่หลายๆ หนึ่งก็ออกลูกสามลูกพี่น้องเอ้ย ยามมันคือว่าแหละเนาะ มื้อหน้าข้อยสิพาทุกเจ้าลงไปเบิ่งเขาเด้อ มื้อนี้ข้อยสิฟ้าว ข้อยอยากเมือแล้วล่ะ ข้อยเมื่อยละ ข้อยเมื่อยเลาะ <laughs> เมื่อยเลาะแล้ว ข้อยสิพาย่างมาเบิ่งเครือบักอือ สองเครือนี่ เครือนี่คืองามอยู่ มีหมากอยู่บ่ล่ะนี่ บ่มีพี่น้อง เครือนี่บ่มีหมาก เครือนี่บ่มีหมากเด้อ นี่เครือนี่มีเด้อพี่น้องนี่ เครือนี้มีลูกนะจ๊ะ เห็นลูกหนึ่ง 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 นี่ สองละ สามลูกนี่ เห็นสามลูกแล้วพี่น้อง สี่ลูกละ เครือนี่เห็นสี่ลูกจ้า บักอือ สี่ลูก ห้าลูกนี่พี่น้อง หกตัวนี้นะ แต่มันบ่ใหญ่ปานใดเด้ หกลูก หกลูกกับเจ็ดลูกนั่นนะ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เจ็ดลูกนั่นนะ คืออยู่นั่น ไปปะ ไปเมือปะ เมือแล้วพี่น้อง